ครับสวัสดีครับที่นี่คือ จังหวัดขอนแก่นเราอยู่กันที่ เขื่อนอุบลรัตน์วันนี้เราจะมีคอนเสิร์ตอีสานเขียวเรเก้ วันนี้ก็มีศิลปินจากแดนใต้ด้วยก็มีพี่โอพาราฮัท ใช่ไหมครับตรงนั้น แล้วก็มีวง South Paradise แล้วก็ปิดท้ายด้วยหลวงรัฐบ้านดินเจ้าของเจ้าของ ผลงานเพลงขนมจูจุน เข้าใจ เดี๋ยวเราจะพาไปแนะนำกับศิลปินเบอร์หนึ่งของเราที่มาร่วมในทริปนี้ก็คือพี่โอพาราฮัทนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ยนโฉม ศิลปินของเรานะครับก็คือพี่โอพาราฮัท ตอนนี้พี่โอกำลัง
ไม่เคยไม่คิดจะห่วงใยกัน
ครับพี่โอไม่อยู่นะครับ
คนคิด
พี่โอไปโคราชครับ
ไฟ
นี่คือ
สวัสดีครับ
นี่คือพี่โอพาราฮัทนะครับเจ้าของผลงานเพลง
เจ้าของงานเพลงมากมากมายมหาศาลกายกองครับตอนนี้ก็ทำร่วมกับ South Paradise คือซาไกลและก็ยางบัดใบครับเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องมหาลัยวชนทรงฟอร์มพัทลุงครับ
เรา เราจะเอาสักนิดหนึ่งพอเป็นน้ำจิ้ม one two three
ตอนใดลมสงกรานต์ไม่พร้อมเดือนสิบไม่เห็นหน้า วังเวิร์ดหนักหนาคอยว่าสาวาทำใจเพื่อโช ขอบคุณหลายๆเด้อจังสียังสั้นจังสั้นจังสี
ก็เดี๋ยวพี่น้องชาวอีสานนะครับโดยเฉพาะ วัยรุ่นอีสาน
ครับ
คืนนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปสนุกกันที่เกาะเขียว
คืนนี้เจอแน่นอนกับผมนะครับ
เป็นสายเขียวนะครับเป็นสายเขียวใครที่มีหัวใจเป็นสายเขียวเดี๋ยวเจอเรากันที่นั่นนะครับเจอกับพี่โอพาราฮัทและก็
ครับ สาวพาราไดซ์
South Paradise นะครับแล้วก็หลวงรัฐบ้านดินขนมจูจุนข้าวใจ
ครับ
มาก็ตั้งหลายกิโล มาโดนทิ้งอีก
ไปด้วยไปด้วย โอ้ย
จะต้องเคลียร์ของก่อนนะ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้เราในนาม South Paradise บองหลาเรคคอร์ดขอบคุณมากเลยครับ โอ้ขึ้นแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวโอเค
มาครับพี่ขอบคุณมากครับโอ้โหสุดยอด พี่น้อง
เราได้เพื่อนใหม่แล้วครับ
โอเคครับขอบคุณอ่า
ขึ้นเร็ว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 
เอาเร็วเร็วคำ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 
โอ้
มีนมด้วยโอ
เฮ้ยของเราส่งด้วยส่ง
้ย
South Paradise กับบองหลา
ด้วย
ชา
เรคคอร์ดครับคืนนี้ตีหนึ่งครับ
โอ้โห
ร้อยอย่างแรกเลย
ชา ลาซาฟาไร
สวัสดีค่ะมาจากไหนกันคะ
ยา มาจากหาดใหญ่ค่ะ
ใหญ่ครับ โอ้ผมครับ
ยาของไอติมเขาบอกว่าโอกาสเนี่ยมันไม่มีมาตลอดมันมีแล้วก็ต้องรีบคว้าไว้มันก็ไม่ไอติมมันเลยโอเคถ้าไม่กินก็ไล่เพชรเลย
เอาที่ผ่านมาในชีวิตที่ไม่ดีสักเท่าไหร
เดินไปไกลมากเลยนะมึง
ให้วิญญาณให้จิตใจ
เดินไปไกลมาก
ให้ความคิดที่เติบโต
โอ้ย น้ำมันไฟ
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ้ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับโอ
South Paradise South Paradise ครับ
้ ครับฟ้ามาไหนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ มาร้านยังพี่
มาถึงสักแป๊บครับสักแป๊บ
แป๊บเนาะ
เดี๋ยวเจอกันที่หนึ่งเดี๋ยวเจอกันที่หนึ่ง
ตีหนึ่งนะครับเจอกันนะครับพี่หนุ่มเกโก้นะ
เก็กโก้
South Paradise
ครับ
โก้นี่
ครับ South Paradise ครับ
We are South Paradise
มือเบส ที่ เอ่อ มาจากเชียงใหม่เล่นเล่นที่เชียงใหม่มา แล้วก็มานี่ เดี๋ยวมาทานกาแฟนี่
กิจกรรมครั้งนี้เป็นไงบ้าง
มาก็มันดีครับ
ครับ
เรามาไกลครับหาดใหญ่
ครับ
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็กในหัว
อ่าเห็นไหมครับ
ตามอยู่พี่
เดี๋ยวเจอกันบนเวทีตีหนึ่ง
ได้ครับ
ก็เห็นบรรยากาศทั่วไปก็โอเค
มองไปไกล ตรงเส้นขอบฟ้า ก็ยังมีตะวันทอแสงประกาย แต่โลกยังคงบอกถึงความหมายให้เข้าใจ ว่าทำไม คนเราจึงต้องมีหวัง ทุกๆวันฉันมองตรงเส้นขอบฟ้า ทุกๆวันฉันยังคงเฝ้ารอ ทุกๆวันฉันยังคงนั่ง มองมองความหวังที่ยังละลายอยู่กับใจเงาเงา ดวง เดียว
มองไปไกล ตรงเส้นขอบฟ้า ก็ยังมีตะวันทอแสงประกาย แต่โลกยังคงบอกถึงความหมาย ให้เข้าใจ ว่าทำไม คนเราจึงต้องมีหวัง ทุกๆวันฉันมองตรงเส้นขอบฟ้า ทุกๆวันฉันยังคงเฝ้ารอ ทุกๆวันฉันยังคงนั่งเมื่อมองมองความหวังที่ยังเลือนลางอยู่กับใจเงาเงา คน เดียว
อีสานเขียว มากเอา
ขอบคุณมากครับ สตูดิโอหนึ่งศูนย์สี่ครับ
เรามาไกลจากหาดใหญ่นะครับเพื่องานนี้ มีอุปสรรคกันบ้างเล็กน้อยนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวทะเลนะ อ่าที่นี้มีใครเคยไปเกาะพะงันบ้างไหม Welcome to Full Moon Party. เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ ฟังสำเนียงก็รู้ว่าอยู่กรุงเทพ นะครับ เลยปัตตานีมันจีนิดเดียวนะครับก็กรุงเทพแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าเรื่องราวของชาวสวนยางสักเพลงแล้วกันนะครับ นะครับ ขอฝาก พี่ประยุทธ์ไว้ด้วยนะครับว่าขึ้นราคายางให้แล้วนะครับ ตอนนี้บ้านผมน้ำท่วมก็พังหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตชวนน้องสาวกินเหนียวหน่อยเลย
สวัสดีครับ ตอนนี้ เราก็เสร็จสิ้นภารกิจที่อีสานเขียวแล้วนะครับ เราก็มีกลุ่มหนึ่งแยกย้ายกันกลับไปที่บ้านกันก่อน อีกกลุ่มหนึ่งก็อยู่ต่อกับวันพรุ่งนี้ครับ